เราถึงสถานที่ location นะครับ
แม่สวัสดีค่ะ
ถ่าย MV แล้ว แต่ยังไม่มีทีมงานมาถึงนะครับ เรามาถึงก่อนทีมงานนะครับ คุณเดส
ตามแม่เอาปลาไปจอดห้องมึงบอ ตรงนี้ก็จอดได้ครับแม่เดี๋ยวรถมาหลายคันเลยค่ะ
แล้วจอดนี้ก็ได้จ้ะแม่
ค่ะเข้ามาเลยลูก
ไป
เขาแค่บอกว่าหนูมาฉันไม่รู้หน้ายัง
ปิดเลย
เดี๋ยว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 
อย่าฝาก ปิดน้ำเด้อลูกเด้อ
ห่วงมาก
นี่ได้เพิ่นสร้างเขาไว้ทานแล้ว เพราะว่าขอนอนพักก่อนผู้หนุนเพราะท่านได้นอนอยู่ ขอนอนรอเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยค่ะ
นี่ไงนอนตรงนี้ได้เลย
แม่ตรงนั้นไง ผู้เอ็น่ะตรงนั้นดีกว่าสิ ไปนอนรออยู่ตรงนี้ เนี่ยปูสาดนอนรออยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้แหละเย็นนี่ นอนเล่นตรงนี้ละ
ไอ้สิไทยกับไปไทย แม่จะนอน
สวัสดีครับ โอ้ย ฟังไม่หยุดแล้วนะ
แม่แถวนี้เสียงดังได้ไหมคะ
ห่วงแม่ตะกอน
แถวนี้เสียงดังได้แล้วแม่ได้อยู่เนาะแม่หนูขอโทษนะ
มา เอา <laughs>
อุ้ย
มา นั่นแหละปูยังปูหัน หันปูต่อกันไปหันเราเอาพัดลมมาเปิดพี่แบมเอาพัดลมมาเปิดนี่
มาแล้วเหรอ อุ้ยดูนี่ ดูนี่ มีอันนี้ด้วย
เขาจะเอาหมอนมาด้วยป่ะ
อยู่ผู้ใดที่แต่ก็แล้วแต่นะครับเพราะคุณเอง
เอาเพิ่นขึ้นได้มาดีเพิ่นที่ทายยังไหนจักไปยังไหนมาบ่ฮู้นำเพิ่น
โอเคสวย นี่เอ๊ะเป็นยังไงเนาะแบบนี้เป็นยังไงเนาะพี่น้อง
นี่เพิ่นก็เตรียมข้าวเตรียมอะไรไว้ให้นะครับ
ถ่ายอยู่ไหนครับถ่ายอยู่ตรงบ้านอะไรครับ บ้านวังเกิงบ้านวังเกิงเปาดูนี่สิมีอันนี้ด้วยนี่นี่นี่
อะไร
นี่นี่ นี่นี่นี่การ์ดนี่การ์ดนี่การ์ดแต่งงานนี่
อ๋อการ์ดแต่งงานเหรอโอ้ยก้อยกับชาลินีกับวัดศิวดลแต่งงานกันเหรอโอ้
กับวัดศิวดล เว
การ์ด้เชิญมีการ์ดเชิญด้วย
ย พี่น้อง ถ้าเบิงเด้อบัดนี้
มาเรียนเชิญนะครับงานแต่งวัดศิวดลกับก้อยชาลินีนะจ๊ะ
สงสารพระเอกโบดี
โอ้เนาะ
ไปสงสารเขาเห็นหยังถามเนี่ย เขารักควายชาลีนี่ไปขายนั่น
เออเขารักก้อยดิรักก้อยก้อยดิ
แมนพาดที่แล้วนั่น จอง
เมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำเมื่อกันเตะ เอาเตะ อ๋อเพิ่นไปเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์ แม่หนูขอหมอนคิดได้บ่ค่ะ เอามาให้ผู้หนูนอนถ่าเพิ่น จักสองสามใบสี่ใบก็ได้จ้ะแม่ น้องเอิญถ่ายคลิปให้พี่รอได้ไหมพี่เข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเอิญจับถ่ายเนาะสัก8 นาทีนะฮะ
หวือหวามากเลย
แม่ไปเอาหมอนให้หนู
แต่ละคน คุยเอค่ะชัดๆใส่กล้องเลยค่ะ <laughs> นี่คุณแม่ใจดีมาก ขอบคุณค่ะแม่ น้องชูใจจะนอนแล้ว
ลักคิดฮอด
เมื่อประจาพี
บ๊ายบายนะคะ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
สู้ๆเด้อ อ๋อ อยากนอนค่ะพี่น้อง เรามาถ่าย MV นะคะ นี่เราถึงที่ ถ่ายแล้วถ่ายที่ถ่าย MV ถ่ายที่ไหนไม่รู้ ตอนนี้ก็คุยไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าง่วงนอนมาก
ต้องส่งเครื่องหวาน
พูดเนี่ย
เคยกินไหมเคยกิน
ไม่รักแม่ฮะ
เคยกินไส้เค็มปะ
แม่หนูรักหนูมากเลยนะคะอันไหนแม่อร่อยแม่หนูก็จะเอาให้หนู
อืม
อันไหนมันอร่อยแม่หนูก็จะกิน
เราจะลองชิมมา ลองชิมดูไง อือหือ
ยิ้มตั้งแต่น้องแบมน่ารัก ชอบเวลาน้องแบมกับครูเอน่ารักนี่
คุยเอดูดีๆก็ตลกเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเขาชอบเวลาเราอยู่ด้วยกันค่ะ
วุ่นวาย
เออเลิศเลิศ พี่แบมนั่งทำอะไรคะ
กินขนมค่ะครูเอไม่กินค่ะครูเอบอกว่ามันไม่อร่อย
อื
อันไหนที่มันอร่อยครูเอก็จะกิน
ม
<laughs> มานะมานะคะมากับ พี่วัดแล้วก็ฟิล์ม
กินแล้วครับแม่
ตอนนี้พักอยู่ที่รีสอร์ทใช่ไหม
ห้องเลยค่ะ
มานะกับฟิล์มกับพี่วัด
มาเพิ่งเขาคุยกันเมื่อกี้คุยกันเหนียว
อันนี้คือข้าวกล่อง ที่ทีมงานสั่งไว้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ง่วงนอนแห้ง
ก็ไปนอน
ให้มันถึง8 นาที เราจะกลับไปเอ้ย นี่คือชูใจกับพี่จัง สรุปแล้วหนึ่ง สรุปแล้วสอง เราจะไปดูบรรยากาศนะคะ หนูอาจสิถือถ่ายคลิปเว้าบ่รู้เรื่องแหน่เพราะว่าหนูอยากนอน เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก บรรยากาศบ้านเขาดีมาก เบิ่งติล่ะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคิดฮอด ทางบ้านคัก ดู แนมไปพู้นเห็นแต่อัน อิหยังเกาะคะทุ่งนา ดู
ครูไก่ ยังอยู่ไหมคะ
ก็รอทีมงานอยู่นะคะ ทีมงานยังมาไม่ถึงนะคะ แต่ว่าพวกเรามาถึงก่อน พวกเราสู้ชีวิตมากค่ะ แต่ชีวิตสู้กลับ นี่คุณแม่ คุณแม่ใจดี ตรงนั้นเป็นบ้าน บ้านอะไรไม่รู้ พี่จัง พี่จังทำไมไม่นอน บรรยากาศดีมาก แต่ว่าแดดคัก แดดแรงมาก แดดแรงแบบตะโกน เบิ่งติล่ะค่ะ บรรยากาศดีจริง เราจะเดินไปหาพี่แบมอีกรอบ ออดอีละอี
พี่น้องเทสน่าจะได้นะคะ
อ่อนอ่อน ใครมาถึงแล้ว ใครมาอีกแล้ว
พี่โบใช่ไหม
ฮะ
ใช่พี่โบไหมพี่โบ
พี่โบเหรอ ใครมา ใครมาถึงแล้วคันที่สองนะคะ
พี่โบมาแล้วนะคะพี่โบมาแล้ว
คันที่สอง
28เจอกันพัทยาจ้า
คันแรกคือพวกเรา คันที่สองใครอ่ะ
เจอกันนะคะซื้อ
คือพี่โบเหรอหรือว่าใคร
พี่โบมาถึงแล้วนะคะ
คันที่สองมาถึงแล้ว
พี่โบกำลังมา
ลุ้นต่อไปนะคะ ว่าคันที่สามจะเป็นใครนะคะ คันที่สามอาจจะเป็นพี่วัดหรือไม่ ก็บ่จัก
11 เมษาเจอกันบ้านยะป่องเลยค่ะเจอกันค่ะ
บ้านยายปองศรีสะเกษอุ้ยสิได้กลับเฮือนแล
เอ้อ
วอุ้ยดีใจคัก
จะได้เมือบาน
สิได้เมือบ้านบ้านเกิดเจ้าของ
คุยใจดีมากกว่าคนบอก
อันนี้ใครเรามาดู
น้องแฟนค่ะน้อง
ใครมาถึง พี่โบค่ะ
พี่โอมาแล้ว
พี่โบสวัสดีค่ะ พี่โบมาถึงแล้วคันที่สองสวัสดีค่ะ คันที่สามจะเป็นใครรอลุ้นเลยค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะ คันที่สามมาถึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่าจะเป็นใครมาลุ้นกัน